เมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อมาอีกแล้วครับคั่วกลิ้งหมูสับนั่นเองครับ แห้งๆไม่ใส่น้ำมันรสชาติเข้มข้น เริ่มซอยตะไคร้เตรียมไว้ก่อนเลยครับ ใช้ตะไคร้หนึ่งต้นนะครับ ข่าอ่อนซอยหนึ่งแง่งครับ ซอยเตรียมไว้ก่อนเช่นกันครับ ใบมะกรูดครับนำมาซอยเตรียมไว้ด้วยเช่นกันครับ เวลาทำก็จะได้สะดวกเลยนะครับ เด็ดเม็ดพริกไทยอ่อนเตรียมไว้ด้วยครับ พริกไทยอ่อนจะมีความเผ็ดร้อนมากนะครับ ใส่แต่พอดีนะครับ แนะนำเลย หมูสับสามร้อยกรัมครับ นำมาลวนบนกระทะก่อนเลย สูตรนี้ไม่ใส่น้ำมันนะครับ ก็ค่อยๆลวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูจะสุก ใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตะหลิวคนไปคนมาเร็วๆหน่อย พอหมูเริ่มสุกดีแล้ว ก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกแกงใต้สูตรนี้จะใส่กะปิมาอยู่แล้วนะครับ เชฟแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ พริกแกงใต้แท้ๆหายากครับ ถ้ายังไงก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ พริกแกงสูตรนี้จะเป็นสูตรของเมืองตรังนะครับ รสชาติเข้มข้นกำลังดีเลย คั่วให้หอมพริกแกงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ให้เนื้อหมูสับกับพริกแกงเนี่ยผสมผสานกันเลยครับ คั่วไปสักพักก็กลิ่นพริกแกงจะขึ้นมาหมดแล้วครับ แล้วก็ใช้ได้แล้ว เราจะใส่ตะไคร้ซอยลงไปเลยครับ ข่าอ่อนซอยครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ ตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยนะครับ สีสันเริ่มสวยงามมากเลยครับ กลิ่นก็ชุยไปหมดเลย ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาครับ หรือบางคนไม่ทานน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ รสชาติเขาก็จะเข้มข้นอยู่แล้วครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนลงไปเลยครับ โรยพริกขี้หนูลงไปด้วยนะครับ หรือเรียกว่าลูกโดดนะครับ เล็กน้อยครับ โอ้ สีสันน่ากินมากๆเลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ มากๆจริงๆ ลองทำกันดูนะครับ